เอาละค่ะ เราก็จะมาดูชมสวนของคุณโฉยนะคะ ว่าจะปลูกอะไรบ้างค่ะ พาชมเลยค่ะ
มาชมให้พาชม ชมเองเลยครับ กบเลยวะ
ปิดถ่ายใหม่เอาแนวนอน เรื่องมากว่ะ
มาเป็น
อันนี้ก็จะเป็นบ่อปูนะคะ เราก็จะเลี้ยงปูค่ะ แล้วก็เลี้ยงหอยด้วยนะคะ นี่หอย อันนี้ปูค่ะ เห็นหรือเปล่าคะ มันชอบซ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นต้นพริกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวให้ชม ต้นพริกนะนี่ เห็นไหมล่ะ พริกสวยนะคะ ดูสิ ดูพริกค่ะ พริก นี่เป็นพริกอะไรคะคุณ เป็นพริกกะเหรี่ยงเหรอ
ใช่ไหม
กะเหรี่ยงค่ะ อันนี้ต้นมะเขือค่ะ ต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขืออะไรเนาะ มะเขือสีผลสีขาวอะค่ะ เขาเรียกว่ามะเขือกระดาตาค่ะ นี่ไงผลมัน เห็นหรือเปล่า
คือขาว
มะเขือขาวนะคะ นี่ก็มะเขือเหลืองค่ะ
ก็คืน
มะเขือขื่นนะคะ เราก็มาเจอกับพริกอีกแล้ว พริกนี้ใหญ่มาก ดูสิ คือฉ่ำนะ พริกคือฉ่ำเนาะ พริก ส่วนนี้เขาจะเน้นพริกค่ะ เพราะว่าพริก ค่อนข้างที่จะมีราคาแพง แล้วก็จะปลูกพริกกินเองนะคะ เรามาเจอพริกยักษ์อีกแล้วค่ะ นี่พริกยักษ์ใหญ่มาก
ตัวนั้นโคตรดุอ่ะ
นี่ก็เป็น ต้นพริกนะคะ พริกปลูกใหม่นะคะ ฝั่งข้างนั้นก็เป็นต้นกระเจี๊ยบค่ะ อันนี้จะเป็นพริก ปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็นคะน้าเนาะคะน้าหญ้าขึ้นเต็มเลยยังไม่ได้มีเวลา เอาหญ้าออกเลยเนาะเดี๋ยววันไหนว่างๆจะเอาหญ้าออกค่ะ อันนี้ก็ต้นพริกอีกแล้วนะคะ พริกฉ่ำเลย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนั้นนะคะ อันนี้จะปลูกอะไรคะเนี่ย นี่จะปลูกอะไรคะ
ปลูกแล้วปลูกแต่
ปลูกต้นแตงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปุ๊เป้จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต้นแตง นะจ๊ะ อันนี้ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดนะคะ ปลูกไปให้วัวกินเนาะ อันนี้จะเป็นเพาะมะละกอแล้วก็จะแบ่งไป แยกเนาะมะละกอเต็มเลยแต่ไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า แดดมันลงเนาะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพรานะคะ ใบกะเพรา ที่ใหญ่และหอมมากนะคะ ใบกะเพรา ต้นพริกอีกแล้วนะคะ พริกเยอะมากส่วนเนี้ย นี่ก็ต้นกะเพรานะคะ อันนี้จะเป็นผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง นะคะ ผักบุ้ง สวยๆเลย ผักบุ้งอ่อนเนี่ย เวลากินอร่อยนะคะ ผักบุ้งสวยๆสวยเลยนั่นคืออะไรอะ
นายถั่ว
ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้กำลังโตเลยเนาะ นี่ต้นถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ บายเสียโฉยค่ะ น่ากินมากนะคะ เริ่มโตแล้วเนาะ นี่ก็เป็นข้าวโพดอีกแล้ว นี่ก็เป็นต้นผักชีนะคะกำลังปลูกค่ะ
ตักที่เป็นพื้นที่ใหม่
อุ้ยสวยมาก อุ้ยคือแบบ น้องผีเสื้อนะคะ เต็มเลย เต็มสวนเลย ดูได้สวยมาก คือน้องมาตอมดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ หาชมธรรมชาติแบบนี้ไม่ยากนะคะ อันนั้นจะเป็นดอกดาวเรือง เดี๋ยวจะไปให้ดูดอกดาวเรืองนะคะ นี่ค่ะ โชว์ดอกดาวเรืองหน่อยค่ะ
เราเลิกเก็บออกหมดแล้วครับ
ไหนเอามาดูสิคะ สวยนะคะ ดอกดาวเรืองเรานี่
จะเก็บเอาไปปลูก
คือดอกใหญ่สวยมาก
จะไปเก็บไปปลูกใหม่
นี่เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นกะเพรานะ ก็มีเท่านี้เลยค่ะ อันข้างนอกก็เป็นต้น ดอกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจียวนะคะ
ปลูกมันตายหมดเลย
โอเค อันคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องปูเป้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ